มาแล้วต้องมาดิ มาดิครับก็มาแล้วฮะแหลมแหลมนะฮะโบนัสนะฮะโบนัสเกมเข้า สวัสดีครับมาพบกับช่องเจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบ V2 นะฮะ V1 ก็ยังอยู่นะฮะแต่ลงคลิปไม่ได้นั่นเองนะฮะมาอยู่เกมนี้นะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าจัดจ้านในย่านนี้ฮะ Golden Dancing Lion นะฮะของค่าย BNG นั่นเองหรือว่าบุนโกนะฮะอ่านง่ายๆอ่านแบบฟังแบบภาษาไทย <laughs> นะฮะออกเสียงแบบภาษาไทยกันไปเลยนะฮะอัตราการจ่ายก็จะประมาณนี้นะครับ scatter คือตัวนี้เลยนะ แล้วก็ยังมีโบนัสเกมนะฮะที่เป็นโคมไฟตกลงมา 6 อันนะฮะถึงจะเข้าโบนัสเกมนะครับ เกมของค่ายนี้ก็จะประมาณนี้แหละฮะนะคล้ายๆกันนะ แต่แค่เปลี่ยนรูปแบบหน้าเกมให้ดูน่าเล่นน่าสนใจขึ้นเยอะนะฮะ ลองไปดูคลิปเก่าๆได้นะจะมีเกมหนึ่งฮะ Fish Happy Fish นะฮะโคตรหลอยเลยเป็นไวล็อกนะฮะ กับตาราง Megaways โอ้โหโคตรสุดยอดฮะ มาวันนี้พาทุนมา 1,200 นะฮะจัดไปเลยฮะ bet 15 บาทก่อนนะฮะเริ่มต้นได้ดีนะฮะต้องเริ่มต้นจากเล็กๆก่อนนะฮะ ไปดีครับ มาดิฮะ โอ้โหอาฮะ ยังไม่มา มาดิเกมนี้นะบอกได้เลยว่าโคตรเฟียโคตรดีนะฮะโบนัสเข้าง่ายมากดูทุกคนตารางใหญ่อุ้ยโอ้โหเข้าแล้วฮะ ตารางใหญ่นะฮะตารางมันจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเห็นไหมนะฮะใหญ่ขึ้นกว่าขั้นหนึ่งนะครับ มาแล้ว บอกได้เลยว่าโคตรเฟี้ยวทุกคน ลุ้นกันนะถ้าเต็มจอนะคูณไปอีกเอาดิถ้าเต็มจอก็แกนก็ 30,000 นะฮะนอนเหนาะไปเลยโอ้โหมินิมาฮะโอ้โหมินิเอาไปก่อน300แล้วกันนะก่อนจะเอา 30,000 เอา300ก่อนนะครับขอให้เต็มได้ไหม มันจะเป็น respin นะฮะ respin 3 ครั้งนะครับเหมือนเช่นเกมทั่วๆไปนะฮะ จุดเด่นมันคือเข้าง่ายนะฮะ ผมว่ามันเข้าง่ายดีนะสำหรับเกมนี้นะครับ โอ้โห เรียบร้อยฮะมาดูกันว่าผลลัพธ์จะออกมาเท่าไหร่นะฮะ ปลายแค่นี้ก็โอ้โหขนาดไปแค่ bet 15นะเนี่ยอย่างแหลมเลยฮะโอ้โห705 900แล้วเอาเรื่องว่ะเฮ้ยพันละ จัดไปดีครับหวานเจี๊ยบฮะโอ้โหโบนัส win นะโอ้โห แป๊บแป๊บก็นะ แหม1,185ฮะ มา จริงๆแล้วได้ก็ควร นะควรถอยควรถอนนะฮะแต่ระดับนี้แล้วนะฮะเจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบฮะนี่ไงชื่อช่องก็บอกอยู่แล้วนะครับจัดไปต่อดีฮะรออะไรล่ะฮะ แหมอยากจะเข้า free spin เหลือเกินว่ามันเป็นยังไง จะได้เข้าไหมไม่รู้แต่ที่รู้ๆมาดิครับ bet 50แล้วฮะทุกคนถ้ายังไม่สังเกตมาปะเนี่ย เฮ้ยเป็นเล่น อุ้ยมาว่ะเฮ้ย free spin นะทุกคนเอาเรื่อง กับ8 free spin อ๋อเปลี่ยน Y เป็น Y คูณ2 7โต ถ้ามาทุกแถวเราไม่ร้องจังหู้อันนี้ <laughs> นะฮะโอ้โหดูดิ มาแต่มาด้านหลังอ่ะไม่ใช่ละนะฮะต้องมาด้านหน้าหน่อยนะครับโอ้โห ขอมาแถว2แถว3แถว4เต็มๆได้ปะ ไม่ให้กันเลยเหรอ เฮ้ยเอาดีดี โอ้โหโดนอยู่โอ้โหได้นะ ถ้ามันลงดีๆนะตอบโจทย์แน่ นะฮะ หมดซะก่อน นี่ ขัดใจมาปะเนี่ยโอ้โห ลองไปหาเล่นดูฮะเกมนี้นะฮะมันก็ไม่เก่ามากนะครับ แต่เข้าง่ายนะของค่ายนี้นะของค่าย BNG นี่เข้าง่ายมากๆเลยนะหลายเกมนะที่ผมเคยทำมานะฮะ มาดิครับ ลืมบอกนะฮะใครที่ตามจิโกอยู่นะครับผมนะตอนนี้ก็มีกลุ่มนะฮะกลุ่มแนะนำเกมนะฮะพร้อมเวลาสุดพิเศษนะฮะเวลาที่เกมนั้นจะแบบโบ๊ะบะนะฮะ นะ <laughs> ตามมาได้ครับผมนะ ในกลุ่มนี้อบอุ่นเลยบอกให้นะครับมีเทคนิคต่างๆของแต่ละเกมให้ด้วยนะฮะ มา50นี่แหละมันต้องลงโบนัสสักทีละวะนะ โบนัสเห็นไหมเห็นแกนไหมทุกคน bet 50นี่แกนแสนเลยนะเอาเรื่องว่ะเฮ้ย แหม่ ตอนนี้ลงมาแล้วลงมาแล้ว แต่ใจเราได้อยู่ฮะ ใจเรายังนิ่งอยู่ ไปต่อฮะไปกันเรื่อยๆนะครับ บางทีการเล่นเกมเราก็ต้องสะกิดกันบ้างนะฮะสะกิดกันบ้างนะให้มันเสียจังหวะนะฮะ พอรู้อยู่แล้วว่า เกมสล็อตนี้มันก็เป็นระบบเกมแบบนู้นนะอัตโนมัติอยู่แล้วนะฮะมันสามารถล็อกสามารถอะไรได้ทุกอย่างแหละฮะนะครับถ้าคุณรู้ลึกรู้จริงอยากรู้จริงๆอยากรู้ลึกๆก็นะ ในกลุ่มนะฮะมีแน่นอนนะรู้ลึกรู้จริงรู้จริงๆนะมาปะเนี่ย ไม่มา อะไรวะเนี่ยอุ้ย free spin โอ้โหเลยเฉยเห็นหัวไหมอุ้มมาว่ะเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วโว้ย free spin อู้4อันเยโดไม่ธรรมดาฮะ free spin เป็น50ฮิฮิฮิ บอกได้เลยฮะจัดจ้าน นะมา ภาวนาให้มันลงสวยๆก็พอ มาแล้ว40 <laughs> ขอสวยๆได้ปะอุ้ยโบนัสได้ฟรีปะเนี่ย มาเปล่าอุ้ยลุ้นอยู่ไม่มาว่ะ ไม่แน่นี่ว่ะอุ้ยโอ้โหโดนหัวสิงโตไปดิเอาเรื่อง มาเปล่า ขอเต็มๆสักช็อตได้ไหม ไม่เข้มเลย ยังไงโอ้โห ขอแบบจัดจ้านหน่อย <laughs> การที่เราหวังอะไรมักจะไม่ได้ดังหวังเสมอนะฮะตอนดังนั้นเราเล่นอะไรเล่นเกมอะไรเราอย่าหวัง โอ้โหแค่นี้ก็ 1,200 อะ <laughs> นะฮะไปกันต่อดีครับรออะไรล่ะฮะนะ ระดับนี้แล้ว เจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบนะฮะมาปะเนี่ย อีเอ้ย เอาเจไปก่อนแล้วกัน มาต้องมาดิมันต้องมานัดกันแล้วเฮ้ย <laughs> ใครที่อยากให้จิโกะเล่นเกมอะไรนะฮะอยากรู้ว่าเกมนี้จ่ายยังไงหรือว่าอยากให้จิโกะอธิบายเกมนั้นให้นะฮะว่ามันเล่นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ ยินดีนะฮะแหมยินดีให้แบบเขาเรียกว่าอะไรให้ความรู้ทางเรื่องเกมนะครับ มา ลุ้นกันต่อดีกว่าทุกเราโอ้โหมาปะเนี่ยมันต้องมาแล้วนะฮะจังหวะนี้ มา บางทีเป็นก็หงุดหงิดนะเอาจริงๆใช่ไหมทุกคนโอ้โหช็อตนี้มันน่าคูณจริงๆเลยนะ 1,700 1,700ถ้าคูณ2อ่ะทุกคนคิดดูดิ ไม่ เฮ้ยมันแกล้งอ่ะ ตอนนี้ขึ้นมา 3,400 แล้วฮะเอาเรื่องว่ะเฮ้ย มาดิมาดิ มา มามา มามาลูกจ๋าเฮ้ยไม่ใช่ชุดโกโกวา <laughs> มาดิ มันแบบไม่ค่อยเต็มไม้เต็มมือสักเท่าไหร่นะฮะ เอาจริงดิเฮ้ย จังหวะนี้โบนัสต้องมาแล้วแหละมันนานไปแล้วมันเว้นระยะห่างมานานไปแล้ว มา ยาวๆไปฮะรอยาวๆไป โอ้โห มันต้องมาฮะจิโกะว่ามันต้องมาแน่นอน มาดิมาดิมาดิครับมาเปล่า มาไม่มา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 ดิ มาดิครับตกมาอัลโหล โบนัสโอ้ยโอ้ยประทัดแถวสองฮัลโหล ประทัด จะมาไหมเนี่ยก็ต้องมาแล้วแหละฮะช็อตนี้จุดนี้ต้องมาแล้ว ปับปับ เล่นเกมเหมือนโกรธใครมา <laughs> ต้องมาดิครับโอ้โหรถเป็นน้ำเลยฮัลโหล มาแล้วต้องมาดิมาดิครับก็มาแล้วฮะแหลมแหลมฮะโบนัสนะฮะโบนัสเกมเข้าแล้วโว้ย ด้วย bet 50เอาเรื่องว่ะเนี่ยทุกคนถ้ามันเต็มนะฮะมันจะคูณอีก20นะฮะจะได้ grand เลยนะเอาเรื่องว่ะรอบนี้เราต้องยึด grand แล้วแหละ นะมา ไม่เอานะ3รอบไม่โดนเลยนี่ไม่เอานะ ตกไม้หนูอู้หู minor มา minor มามินิมาโอ้อยากได้ major จังเลยนะฮะ 7,500นะมาขนาดนี้มันต้องมาแล้วแหละขอเต็มเต็มไหมขอเต็มเต็มได้ไหม นะฮะ จัดมา Golden Dancing Lion เฮ้ย มาดิเฮ้ย ยัง โอ้โหเลยไม่กี่ช่องนะทุกคน โอมเพียง โบบาหน่อยฮัลโหล เอาว่ะเอาแล้วไง โอ้โหรอบนี้ถ้าคุ้มหน่อยก็นะ โอเคเลยฮะ มา เอาเรื่องฮะเอาเรื่อง respin ครั้งสุดท้ายแล้ว อุ้ย3ช่องเอง อีก3ช่อง เงินแสนรออยู่ฮัลโหล ไม่น่าจะมาแล้วนะทุกคน นะฮะถ้าไม่มาก็นะแค่นี้ก็รับทรัพย์แล้วฮะ ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะฮะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะฮะเจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบ V2 นะครับ เดี๋ยวไปกด V3 ไว้ด้วยแล้วกันนะฮะกันไว้ก่อนนะฮะ ไม่ น่าจะไม่มาแล้วฮะโอเค เรียบร้อยฮะยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะมาดูยอดรวมกันดีกว่าว่าได้เท่าไหร่นะฮะ โบบะอู้ 2,700 ไปแล้ว 2,800 แล้วโอ้โห 2,900 น่าจะ 3,000 บวกว่ะทุกคนเรียบร้อยฮะ หวัดเจี๊ยบฮะ ยังไงก็อย่าลืมนะฮะฝาก Subscribe กันด้วยนะฮะ กดไลค์นะฮะ Subscribe กดไลค์และคอมเมนต์ใต้คลิปว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรให้ดูนะฮะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะแล้วเจอกันใหม่นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ Let's go
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the